ที่เพิ่ม8,000เลยเออโอเคใกล้เคียง
ไม่เป็นไรมึงจะกลับก่อนป่ะล่ะเดี๋ยวกูจะได้ตั้งเสด็จก่อนเพราะตามหลักการเราต้องตั้งเสด็จแต่ตั้ง
กลับก่อน
เราต้องจับเสด็จ
เสด็จ
ดูบุหรี่ให้เต็มปอดท่านมัจจุราช
เดี๋ยวไม่หมดตัวก่อน
ไม่ใช่ไม่เล่นกูเอ้ยกูมีศักดิ์ศรีพอ
ใช่ไม่กูไม่ได้ว่าเลย
มันไม่เกี่ยวศักดิ์ศรีมันเกี่ยวที่มึงพูดตอนที่มึงเข้ามา
เอาเร็วกูจะไปรับเสด็จเดี๋ยวใจนี้เฮ้ยเอาเหล้าไปด้วยจอน
ก็ไม่เป็นไร
จอนจอน
หมูอ่ะมันก็ต้องมันธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วอย่ามาบอกนะว่ากูเล่นได้
เอ้ย อย่า
กูไม่ลงกูไม่ลง
มึงใหญ่อารมณ์ก็ลงไป
กูไม่ลงกูรู้ว่าเพื่อนกูมันอารมณ์เป็นไง ความรู้สึกมันเป็นยังไง เดี๋ยวกูจะให้เต้มาดู special
บอกมันแล้วกัน กูความรู้สึกนี้กูเข้าใจ
รู้สึกไอ้เต้กับลิมเป็นไงบ้างรู้ยัง
ความรู้สึกเป็นไง
คนแพ้มันก็อยู่นะ
มันหน้ามันคุ้นๆยังไงไม่รู้
ปอดชีวิต
อะไรกัน
อย่าลืมนะ
เดี๋ยวก็รับเสด็จเอง
กดเข้าไปดู YouTube นะ
ยูทูบของอะไรครับ
อังเปาปังเปา
อังปาปังปอนจะเห็นนะ
มีอารมณ์ดูเหรอไม่มีอารมณ์ดู
ไม่เป็นไร พวกกูดูหัวเราะขำ
บ้านกูมีคอมแล้วไอ้ที่
เอ้ยไม่เดี๋ยวก่อนมันคือเวลา
ช่อนขับรถไหวป่ะเนี่ยนอนก่อนมั้ย
มันเสีย
เออ
ช่อนนอนก่อนมั้ย
ต้องถ่ายปะ
ไอ้ช่อนนอนก่อนมั้ย
มึง
อารมณ์นี้นอนได้ที่ไหนล่ะ
ส่งมาสิ
โอ้ยโอ้ยมีส่งนี่เขาบอกนะเขาบอกว่าไอรีมเคยเจอสภาพเดียวกู
เคยเจอแล้วเจอสภาพนี้แล้ว
เออ
เคยแล้วตอนนี้มึงรู้จักความรู้สึกยังไง รู้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ปกติธรรมดา
ปีนี้เขายังไม่เคยนะปีนี้เขายังไม่เคยนี่ครั้งแรกเลย
อ๋อไม่เคยเหรอเอาเหี้ยฉลองวันเกิดกูเลยดิ
จะเราไม่เกิด ไอ้ส่งไอ้เป้ไปไหนส่งพี่ก่อนไอ้เหี้ยมึงนี่ทำตัว
เฮ้ย มันไปคุยอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่
ก็ Happy birthday to me
เรียก
เรียกมัน